ด้วยอะไรแบบ เราไม่มีเวลาได้ตอบรับ เราไม่ได้โทรไป คือด้วยความว่า คือเขายังเด็ก เรารับเลี้ยงอุปการะ คือเขายังเด็กมาก เรารับเลี้ยงเขาในขณะที่เรามีน้องธีแล้วนะ เราไม่ได้รับเลี้ยงตอนที่ยังไม่มีน้องธีนะ เราก็เลยมองว่า ฉันมีลูกชาย สอง คน เออ ลูกแท้ ๆ ที่เกิดจากตัวเรา หนึ่ง แล้วก็มีลูกบุญธรรมกับคนเนี้ยแหละ ไว้ถ้ามีโอกาสแหละ เราจะบินไป ไปหาเขาที่นู่น ที่คิดไว้นะ แต่ยังบ่ทันได้พ้อเลย <chuckles> เพราะเขาอยู่ เขาอยู่ในโครงการ ซี ซี เอฟ ไง เราเคยคิดไว้ว่า อ๋อ อยู่เชียงใหม่ แต่ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งเรา เราจะบินไปหาเขาที่นู่น เราก็จะไปเยี่ยมเขาที่นู่น อืม ไม่เคยเจอกันเลย อืม แต่ทางแบบโครงการเขาก็จะมีประวัติ เขาจะส่งนู่นส่งนี่มา อะไรเงี้ย <chuckles> เออ พี่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องไปได้เวลาอันควรแล้ว ขอตัวไปนอนแล้วไป <laughs> วันมาลี หวัดดีเด้อจ้า ใช่ เราอยาก เราอยากพร้อมเร็ว ๆ จังเลย เราอยากกลับไปดูแลเขาอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็จะเอาแบบ เอาหลัก ๆ ก่อน ก็คือต้องหลัก ๆ พิธีก่อน อืม แต่บางที อุ๊ย ตอน ตอนที่เราแบบ ใช้คำว่าแอบได้เลย แอบปล่อยมือน้องแบบ อื้อฮือ ทรมานใจมากเลย ทางกอง โครงการก็พยายามติดต่อมา แต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะคุยใด ๆ กับใครไง แบบ มันก็หลายอย่างเนาะ จังหวะ จังหวะคน เงี้ย จังหวะชีวิตคนเรา โครงการโทรมาไม่รับสาย แต่มัน แต่เขาก็ขึ้นบอกแหละว่าแบบ ซี ซี เอฟ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ใช่อะไรหรอก คือมันเป็นเบอร์แบบ เบอร์แบบหน่วยงานเขาจริง ๆ แบบโทรมา อย่างงี้ เราก็แบบ เออ ไม่ได้รับสาย อย่างเงี้ย จังหวะที่เราแบบไม่สะดวกคุย ไม่พร้อมคุย อะไรอย่างเงี้ย เห็นเราแบบหายไป แค่เห็นเราหายไป สาม เดือน เขาก็ เขาก็งงกันแล้วค่ะ <chuckles> เพราะว่า เพราะว่ามัน มันต้องตัดบัตรทุกเดือนไงคะ อืม เราหายไป สาม เดือน เหมือนประมาณว่าน่าจะเรียกเก็บไม่ได้ อะไรเงี้ย เราก็แบบจังหวะที่เราไม่พร้อมคุยเลย เราแบบ แต่ยอมปล่อยลูกอะ ปล่อยก่อน แต่ก็คือภาวนาว่า หวังว่าจะมีคนดูแลน้องต่อ อะไรเงี้ย ที่หลับฝันดีเด้อ ไปนอนได้แล้ว <chuckles> ที ฮีโร่ ฮีโร่อย่านอนดึก แวะมาทักทายจ้ะพี่วันมาลี ขอบคุณเด้อจ้า ไปแล้วพี่น้องสิขออนุญาตไปแล้วเด้อนี้ ฮิปโปแคระอยู่ไหม ข้างหลัง ข้างหลังอะ เห็นแต่ข้างหลัง บ่ได้ บ่ได้ฟังเสียงกรนเดะ แต่ว่า เพิ่นละเมอ คำว่ารู้ <chuckles> รอบที่ สอง บอกว่าคำว่า รู้ รู้ แต่ว่าครั้งแรกน่ะบ่รู้ว่าอิหยัง ครั้งแรกบ่รู้เลยว่าเพิ่นเว้าอิหยัง แต่พี่ธีอะชอบแบบว่าเอาผ้าห่มออกอะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณหลายเด้อจ้ะ นอนดึกคือกันเนาะ แต่ว่าหนูก็สิ สิขออนุญาตไปแล้ว <chuckles> จั่งมื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่ สิชาร์จแบตให้ลูกชายแล้วเดะ เพิ่นฝากชาร์จแบต อ๋อ แบตพี่ธีก็แดงตั่วหนิ สิได้ชาร์จพร้อมกันตั่วบัดนี้ อุ๊ย เคยมี เคยมีบางมื้ออะลืมชาร์จแบตให้พี่ธี ตื่นมาแล้วเพิ่นบ่มีแบตไปโรงเรียน มื้อนั้นเป็นมื้อที่เพิ่นแบบ บ่ดีดอกพี่น้อง คือแทนที่เขาจะอารมณ์ดีไปโรงเรียนใช่ไหม เขาก็จะมีเรื่องกังวล อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วเวลาไปโรงเรียนน่ะ เพิ่นฝาก ฝากกับครูประจำชั้นนะ ไม่มีสิทธิ์ถือโทรศัพท์ จะได้ถือโทรศัพท์ก็ก่อนฝากกับหลังเลิกเรียน แค่นั้น แต่ก็โทรศัพท์บ่มี ระหว่างมีแบตกับบ่มีแบตอะ ความอุ่นใจมันก็ต่างกันเนาะ มันก็จะเฮ็ดแบบ หน้ามุ่ยอะ หน้ามุ่ยตั้งแต่ออกบ้านเลยอะแบบ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปครับ ถ้าผมไม่หลับได้ค่ะทุกคน ทุกคนนอนได้แล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ พี่ศิริศักดิ์ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ใครที่ผ่านมาเจอกันย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องน้อยๆ Thee Danesan มูเดงในเด้อจ่าเด้อ แล้วเจอกัน <chuckles> สวัสดีค่ะ บายค่ะ แล้วเจอกัน เดี๋ยวขอตัดให้อะไรอีกรอบ